ยินดีกับชัยชนะของเหินด้วยครับ โอ้โหมาภาคนี้นี่แจ่มแจ๋วเหลือเกินน็อกยกแรกเลยรีบไปไหนหรือเปล่าเนี่ย
ก็อยากได้โบนัสครับ
อยากได้โบนัสแม้แต่โบนัสมันไม่มานี่สินะฮะพูดถึงการเตรียมพร้อมในไฟต์นี้ก่อนเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ซ้อมดีมากครับสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าเลย
ใช่ครับ
นะกับคู่ชกคนนี้นี่ได้มีการศึกษาเขามากน้อยขนาดไหน
ไม่ครับ คือคู่ชกคนนี้เขามาเปลี่ยนเพิ่งมาเปลี่ยนให้แรกมีขึ้นรายการกับเดชภูผาครับชนบางแสนแต่ว่าเดชภูผาเขาถอนชกไป
อืม อ่าฮะ มาเจอตัวนี้แทน
แล้วรู้ตัว
ใช่ครับ
รู้ตัวนานยังครับรู้ตัวได้เจอเขาเนี่ยนานยัง
ก็
ประมาณ
ประมาณสองวันสามวันก่อนชั่งน้ำหนัก
โอ้โห
สองวันก่อนชั่งน้ำหนัก
นะ
ใช่ครับ
แต่แต่ก็พอพอพอดูว่าเอ๊ะเจอคนนี้เจอคนใหม่นี่รู้สึกไงบ้างอ่ะ
ก็แบบว่าลดแรงกดดันลงขึ้นเยอะ
อ้าวทำไมอ่ะลดแรงกดดัน
ก็ ก็เดชภูผาเขาแข็งมาก
อ๋อเจอตัวนี้น่าจะเบากว่าว่างั้น
ใช่ครับ
นะครับแต่ของเรานี่ก็เปิดฉากลุยเลย
เปิดฉากเลยครับ
นะฮะ จังหวะน็อกจังหวะเตะใช่ไหมฮะ
ใช่
ตุบเข้าไป จังหวะนั้นคิดเป็นไงฮะ
ก็คิดว่าเขาต้องอยู่แล้วครับ
รอเต็มแข้งเลย
ใช่
แล้วก็เรียบร้อยจริงๆด้วย แต่น่าเสียดายโบนัสไม่มา
ใช่
น่าสินะเอ่อรูปเกมการชกเลยว่าว่าไปแล้วเนี่ยภาพรวม เหินคิดว่าไงบ้าง
ก็ ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ ก็ อยากจะทำให้ดีกว่านี้อีก
อยากจะทำให้ดีกว่านี้คิดว่าเราน่าจะต้องแก้อะไร
ใช่ หลายอย่างเลยครับ
อย่างเช่น
ก็การออกอาวุธเนี่ยครับ แล้วก็ถอย ถอย มีถอยบ้างนิดหน่อย
อืมนะน่าสินะ แฟนบอลเออแฟนมวยทางบ้านเนี่ยก็สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของของเหินเนี่ยนะฮะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องคดีความตอนนี้เป็นไงบ้างเรียบร้อยยังเล่าให้ฟัง
ก็ยังเหลือที่เชียงใหม่ครับ ยังไม่จบ จบที่กรุงเทพจบไปแล้ว เหลือที่เชียงใหม่
เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังฮะ
ก็ที่เชียงใหม่ก็จ่ายเงินเขาไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ที่ต้องจ่ายเขา
อีกครึ่งหนึ่งต้องจ่ายให้เขา
ใช่ครับ
นะยังอยู่ในคดีความ
ก็คือใช่ครับยังยังอยู่ในคดีความ เดี๋ยวก็เนี่ยต่อยเสร็จยี่สิบก็ต้องไปขึ้นศาลอีกครับยี่สิบเดือน
นะฮะ แต่ศาลแต่ศาลตัดสินแล้วว่าเราเรา
ศาลยังไม่ตัดสินครับ ศาลจะส่งฟ้องเนี่ยยี่สิบเดือนนี้ครับ
อ่าฮะนะครับ ช่วงนี้นี่ต้องบอกว่าเรื่องของ call center เนี่ยโอ้โหมัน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 ลุกลามใหญ่โตเยอะแยะหมดเลย อยากจะให้ข้อคิดอะไรเรื่องนี้บ้าง
ก็ ช่วงนี้ก็ คอลเซ็นเตอร์ ก็กำลังระบาดครับ ก็อย่าให้อย่าแบบว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบหลงเชื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
อย่าหลงเชื่อ
ใช่ครับ
มุตโทรมาควรจะต้องทำไงก่อน
ก็ ตัดสายทิ้งเลยก็ได้ครับ ถ้าเราคิดว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์ครับ
ไม่ต้องต่อความยาวต่อความยืด
ใช่ครับ
นะฮะอย่างนั้นเลยนะ อ่ะ นะครับนั่นก็เป็นข้อคิดของทางเหินนะครับอ้าวฝากถึง เอฟ ซี เรานิดนึงอยากจะฝากอะไรเชิญ
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมไฟต์หน้าด้วยครับ
นะไงขอโชคดีครับ
ครับไฟหน้าขอให้ได้โบนัสนะเออโบนัสต้องมาแล้ว
ครับสวัสดีครับ
เกมพูดเนี่ย